ไมล์วีโก้แชมป์นะครับไมล์วีโก้แชมป์ ก็มีปัญหาเหมือนเดิมก็คือเข็มน้ำมัน ไม่ลงนะครับ เปิดนะครับเปิด ไฟเข้านะครับอันนี้ไมล์วีโก้แชมป์ เลขไมล์นี่ถ่ายไม่เห็นนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งปรับแสงนิดนึง 153071 153071นะครับ ไมล์วีโก้แชมป์ นะครับ อันนี้เข็มน้ำมันที่มีปัญหาคือเข็มน้ำมันนะครับตอนนี้มันก็ตั้งไว้ กลางถังนะครับอันนี้ผมตั้งไว้ครึ่งถังนะแต่ของเขาก็โดมา เกือบเต็มถังนะฮะเกือบฟูลละ เดี๋ยวผมลอง ตั้งให้มัน หมดถังแล้วแล้วกัน นะครับหมดถังแล้วก็ขึ้นไฟแดงเตือนนะครับ หมดถังแล้วก็ขึ้นไฟแดงเตือนด้วย อันนี้ตั้งแล้วนะ หมดถังขึ้นไฟแดงเตือน รู้สึกว่าจะอยู่ตรงกลางนะครับ รู้สึกจะ ไม่ยอมลงแล้วนะ อันนี้อาการหนักมากเลยนะอันนี้คือตั้งให้มันหมดถังแล้วนะแต่ว่ามัน ก็ไม่ยอมลงนะครับอยู่กึ่งกลางถัง คือจริงๆตอนนี้ถ้าเป็น ลูกลอย ติดรถนี่ก็คือหมดถังแล้วนะแต่อันนี้น้ำมันอยู่กลางถัง อันนี้รุนแรงมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ไมล์วีโก้อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น วีโก้แชมป์ประจำของผมนะที่เอาไว้ spare ให้ลูกค้า เอามาลองสลับใช้ เนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้สังเกตตัวนี้จะมีสติกเกอร์ CD9 อยู่ตัวนี้ ไม่มีนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะสลับให้ใช้นะครับ ครับตอนนี้ผมสลับ ไมล์ของผมใส่เข้าไปแล้วนะฮะมีสติกเกอร์ CD9 นะครับเลขไมล์ 221445 นะครับอันนี้จะสังเกตเห็นว่าเข็มน้ำมันอันนี้ ขึ้น ลงมาสุดแล้วนะฮะลงมาแล้วก็ขึ้นไฟเตือน นะครับซึ่งอันนี้ผม ตั้งไว้ให้มันหมดถังนะฮะแต่ถ้าเป็นของไมล์ตัวเดิมนะครับตัว ที่มีปัญหาเนี่ย นะครับก็จะพบว่ามันอยู่กึ่งกลางถังนะครับ นะอันนี้คือไมล์ที่ปกตินะฮะก็คือหมดถังขึ้นไฟเตือน นะเดี๋ยวจะทำการซ่อมนะครับ โอเคครับ โอเคครับตอนนี้หลังซ่อมนะครับก็ หลังซ่อมเรียบร้อยนะครับไมล์ตัวเดิม153071 153071นะครับหลังซ่อมเสร็จแล้วนะครับไมล์วีโก้แชมป์ ตอนนี้น้ำมันหมดถังนะครับ จะพบว่าน้ำมันหมดถังนะฮะเพราะของเดิมนี่อยู่แค่ครึ่งถังนะฮะ ตอนนี้ต่อเข้ามาปุ๊บไฟเตือนขึ้นนะครับแล้วก็เข็มน้ำมันอยู่ที่ตัว E นะอันนี้คือหมดถัง ก็ไม่ได้หมดถังที่เดียวนะครับหมดถังแค่ไฟเตือน เดี๋ยว ผมลองตั้งไว้ให้ครึ่งถังนะซึ่งเมื่อกี้ครึ่งถังก็ ขึ้นไปจนเกือบเต็มถังนะครับ นะอันนี้ผมตั้งไว้ที่ครึ่งถังนะ รอสักครู่นะครับ เข็มมันกำลังขึ้นไปนะ โฟกัสกล้องค่อนข้างจะไว น่าจะหยุดแล้วมั้งนะครับก็ หยุดตรงประมาณกลางๆถังนะครับก็ถือว่าถูกต้องนะครับเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องน้ำมันครึ่งถังต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ ขึ้นไปข้างบนเหมือนตอนแรกนะฮะ โอเคแล้วปล่อยให้มันลงมา หมดถังอีกครั้งหนึ่ง นะครับลงให้มาลงมาอีกหมดถังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงมาแล้วนะไฟเตือนขึ้นแล้วนะครับ นะไฟเตือนขึ้นแล้ว โอเค นะอันนี้ไมค์ตัวนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ